สวัสดียามเช้าค่ะ พบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิป ขออโหสิกรรมกันก่อนเนาะ เปิดฟังหลวงพ่อไปเด้อ
แห่งองค์มหาพุทธะ องค์พุทธ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ขอนอบน้อมในองค์มหาบารม
บารมี
ี แห่งองค์มหาพุทธะ องค์พุทธะ องค์มหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ องค์ปัจเจกพุทธเจ้า มหาปัจเจกพุทธเจ้า พุทธสาวกทั้งหลาย พุทธสาวิกาทั้งหลาย ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ในเหตุแห่งกรรมกิเลสทั้งหลาย การหลงปรารถนา การหลงตั้งเอา ในสรรพสิ่งทั้งหลาย ในธาตุทั้งหลาย ในธรรมทั้งหลาย แม้แต่ในอธิวาสนาทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คำสาปแช่งทั้งหลาย ความพยาบาทอาฆาตทั้งหลาย การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คำบนบานศาลกล่าวทั้งหลาย การติดสินบนใดๆ ที่ให้ไว้ต่อสถานที่ใดก็ตาม ภูมิหนึ่งชั้นใดก็ตาม หรือต่อคุณรัตนตรัยก็ตาม ขอประกาศสละขอประกาศถอน คำสาบานใดๆ สัญญาใดๆ ที่ได้ให้ไว้ต่อสิ่งใดก็ตาม สถานที่ใดก็ตาม บุคคลใดก็ตาม หมู่คณะหนึ่งหมู่คณะใดก็ตาม จนจนเป็นเหตุให้ผูกมัดผูกพัน ในจิตในวิญญาณทั้งหลาย ขอประกาศสละขอประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในอำนาจวาสนาทั้งหลาย และขอชดเชยชดใช้
และขอชดเชยชดใช้
ในหนี้กรรมหนี้เวรทั้งหลาย
ในหนี้กรรมหนี้เวรทั้งหลาย
หนี้บุญคุณทั้งหลาย ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย มีต่ออมนุษย์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
มีต่อบุพการีทั้งหลาย
ทั้งหลาย
บุรพกษัตริย์เจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
หรือมีต่อศาสนาก็ตาม ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมหนี้เวรทั้งหลาย หนี้บุญคุณทั้งหลาย
ที่คุณทั้งหลาย
ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ในทุกวิ่นแว่นแคว้นดินแดน
ในที่ว่าของ
ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุติลงมา พึ่งพาอาศัย
ที่มีอาศัย
ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ตาม
ในสถานที่ใด
ขอชดเชยชดใช้ ต่อเหล่าบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยเป็นเหตุ ให้เกิดความเดือดร้อน เกิดความล้มหายตายจาก หรือเกิดความวิบัติ ทุพพลภาพก็ตามที หรือวิบัติด้วยทรัพย์สินก็ตาม หรือทำให้เกิดการพลัดพรากก็ตาม ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมทั้งหลายทั้งปวง หนี้บุญคุณทั้งหลายทั้งปวง ด้วยการบวชการบรรพชา และด้วยอธิวาสนาบารมี ที่เคยมีมาแล้ว ในทุกภพทุกชาติ จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคตทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยอธิวาสนาบารมี
ข้าพเจ้า
ในสัจธรรมทั้งหลาย
ทั้งหลาย
และในการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ไปตลอดกาลเทอญ
ไปตลอดกาลเทอญ
โส โสโส และกรรมันใด
และกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
หรือถึงกับเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
หรือถึงกับเบียดเบียน ทำร้ายทำลาย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ต่อวัดวาศาสนาทั้งหลาย
ต่อวัดวาศาสนาทั้งหลาย
ต่อนักบวชทั้งหลาย
ต่อนักบวชทั้งหลาย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อองค์บรมครู
ต่อองค์บรมครู
ครุทั้งหลาย
ครุทั้งหลาย
หรือบูรพกษัตริย์เจ้าก็ตาม
หรือพระกษัตริย์เจ้าก็ตาม
หรือบิดามารดาก็ตาม
หรือบิดามารดาก็ตาม
หรือเคยเบียดเบียน
หรือเคยเบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
ในแต่ละหมู่แต่ละเหล่า
ในแต่ละหมู่แต่ละเหล่า
แต่ละชั้นแต่ละภูมิ
แต่ละชั้นแต่ละภูมิ
จะด้วยเหตุหนึ่งประการใดก็ตาม
จะด้วยเหตุหนึ่งประการใดก็ตาม
ที่หลงประมาทพลาดพลั้งไปแล้ว
ที่หลงประมาทพลาดพลั้งไปแล้ว
เบียดเบียนไปแล้ว
เบียดเบียนไปแล้ว
ล่วงเกินไปแล้ว
ล่วงเกินไปแล้ว
หรือจ้วงจาบปามาสไปแล้วก็ตาม
หรือจ้วงจาบปรามาสไปแล้วก็ตาม
หรืออคติไปแล้วก็ตาม
หรืออคติไปแล้วก็ตาม
พร่ำบ่นกลด่าใดๆวิพากษ์วิจวิจารณ์ใด
พร่ำบ่นก่นด่าใดๆวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ใดๆข้าพเจ้าทั้งหลาย
ๆข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม
น้อมกราบขออโหสิกรรม
ต่อทุกหมู่ทุกเหล่า
ต่อทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย
และน้อมกราบขออโหสิกรรม
และน้อมกราบขออโหสิกรรม
ต่อองคุณทั้งหลายทั้งปวง
ต่อองค์คุณทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งมีคุณทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งมีคุณทั้งหลายทั้งปวง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
ทรงโปรดเป็นประธาน
ทรงโปรดเป็นประธาน
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ณ บัดนี้ด้วยเถิ
ณบัดนี้ด้วยเทอญ
ด โอ อโหสิ
อโหส
อโหิสิ
อโหส
อโหิสิ
อโหสิ
ถ้าในใจมันปรากฏเยอะซึ่งกระแสอารมณ์วิบากลูกก็น้อมอโหสิเข้ามาข้างในบ่อยๆหน่อย จะล้างให้เอง ถ้ามันยังดึงดันเยอะอยู่ ยังไงลูกก็ต้องตัณหาซ้อนลงไปแน่นอน ฮะไม่ฝืนก็ไหลตามฝืนก็ตัณหาไหลตามก็ตัณหาหมด ตัณหาชนิดฝืนตัณหาชนิดไหลตามนะ ถ้าแรงดันของวิบากทางจิตมันเยอะลูกก็เอาโหสิเข้ามาในจิตนั่นเลยลูกไม่ว่าจะโทสะราคะนิดราคะหน่อยโทสะนิดโทสะหน่อย หรือจะเป็นเรื่องของจริตฟุ้งซ่านทั้งหลายก็ตามทีคิดมากคิดน้อยคิดนั่นคิดนี่ เพ่งเล็งแลจับผิดจับถูกไม่รู้มันจะไปจับทำอะไรของมัน เอาโหสิเข้ามาในนั้นเลยลูก เพราะอารมณ์เหล่านี้แหละที่เคยอาศัยสร้างกรรมมา แล้วมันก็กระทบชิ่งไปเรื่อยๆในหมู่เหล่าต่างๆที่มีที่วาสนามากบ้างน้อยบ้าง ปานกลางบ้าง แล้วองค์มหาบารมีบ้างมันก็ตีกลับมาเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆในจิตเรียกว่า วิบากจริต จรมาจรไป เรื่อยๆแล้วก็น้อมอโหสิข้างใน จะมากจะน้อย มันจะได้ไม่เป็นสมุทัย ไม่ต้องไปพยายามแบบไหนในสภาพของมันเองให้มันเป็นตัณหา เป็นความอ่อนล้าขึ้นมาอีกไม่ต้องทั้งหมด นี่ส่วนมากมันจะแพ้นี่แหละ แพ้วิบากทางจิตนี่แหละ อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ขึ้นมาลักษณะจิตอย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาก็เอาละตัณหาตามเลย ไม่ฝืนก็ปฏิเสธ ไหลตามอยู่อย่างนั้น นั่นแหละใช้วิธีอโหสิเข้าไปลูกอโหสิล้างเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องไปยกเว้นน่ะมันเป็นผลเสียทั้งนั้นแหละ ส่วนของใหม่ก็ไม่ต้องไปเริ่มขึ้น ก็ไม่ต้องอยู่แล้วนั่นแหละคือไม่ต้องไปเริ่มขึ้นนั่นเองไม่ต้องไปคอยก่อเกิดนั่นเอง ของใหม่ก็ไม่ต้องให้มันเป็นสมุทัย ไม่ต้องไปพยายามในตัวมันเองแบบไหนอีกจิตอย่างนั้น ส่วนในของเก่านะมันคึกคัก มันเดินขบวนมันเข้าแถวมันชักแถวมาเรื่อยๆส่วนนั้นส่วนนี้ เรียกว่าสิ่งที่ปรากฏในจิตทั้งหลายนั่นมันเป็นวิบากจริตทั้งนั้นลูก อโหสิเรื่อยๆนึกอโหสิถ้ากลัวที่อับอายขายขี้หน้าก็ แอบนึกอยู่ข้างในเนาะลูกนะ อโหสิ จะออกปากออกเสียงก็มันจะอายก็อโหสิข้างในนึกอยู่ข้างในน่ะ เยอะ แต่ถ้ามันแรงมันเยอะแล้วมันแรงมันหนัก ต้องออกเสียงด้วยเพราะพลังที่ลูกออกเสียงมามันจะทำให้ทั้งในจิตลูกแล้วก็ สุรเสียงนั้นน่ะมันจะเป็นพลังที่มันจะเด็ดขาดให้ เหมือนกับมันยอมอ่ะทั้งจิตทั้งกายอ่ะ แล้วมันจะคลายรวดเร็วอันนี้มันก็เรียกว่า กระจ่างได้ด้วย จิตนั่นเองเลยลูก มันจะเบาให้มันจะคลายให้เดี๋ยวนั้นเลย ก็ บ่อยๆสินะ วิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์อีกแล้วเหรออโหสิ ทำตัวเป็นผู้พิพากษาโลกอะ อโหสิ เงินเดือนก็ไม่ได้มีแต่กรรม อโหสิ เอาเลยมันก็วิบาก จริตอย่างหนึ่ง เอะอะลังเลขึ้นมาสงสัยขึ้นมานั่นนี่อะไรนั่นน่ะ เรียกว่าทำให้มันทางมันหลายเส้นขึ้นในจิต ไม่ใช่ทางสามแพร่งสี่แพร่งนะ ตัวลังเลสงสัยเนี่ยมันโอ้โหมันหลายลักษณะเลยทางหลายเส้นเลย เดี๋ยวมันจะเอามันจะเอารู้เอาเข้าใจของมันมันจะเอาเรื่องมันจะเอาเรื่องอ่ะข้างในมันจะเอาเรื่องอ่ะ ลังเลเนี่ยเพราะมันจะเอาเรื่องมันอยากจะรู้อยากจะเข้าใจ อย่างนั้นอย่างนี้มันจะเอาเรื่องอ่ะข้างในมันจะเอาเรื่องอ่ะมันจะเอาความเห็นเอาความหมายอ่ะมันจะเอาเรื่องอ่ะ มันจะเอาความอ่ะข้างใน มันยิ่งค่อยเกิดลังเลขึ้นอ่ะ มันจะเอาอ่ะ โอ้โหสีแล้วในความลังเลนั่นแหละอาจจะได้ใช้สิ่งนี้อารมณ์เหล่านี้มากับพุทธอรหันต์ พุทธสาวกมาก่อนพุทธสาวิกามาก่อนแล้วมันแรงมันสะท้อนกลับแรง มันเลยกลายเป็นวิบากจริตที่ชอบลังเลสงสัย เป็นเงาตามสภาวะจิตมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆข้างหน้าอนาคตเอง ให้น้อมอโหสิเข้าไปเลยข้างใน ปรากฏก็อโหสิเลยลูก แต่เป็นภาษาพระเรียกว่าปลงอาบัติ เดี๋ยวคำแรกมันก็ เป็นคำตอบอยู่แล้วนี่ปลง ปลงอาบัตินะ นั่นนี่ก็ปลงกรรมอ่ะ ปลงจริตอ่ะปลงอารมณ์ปลงความรู้สึกเอาโหสิเข้าไปมันก็ปลงแล้วลูก จิตนั่นจิตนี้อะไรพอโหสิเข้าไปก็ปลงแล้ว เวลาพระสงฆ์ไปปลงอาบัติกันแต่ละครั้งที่ประชุม เบาขึ้นทุกครั้งโปร่งโล่งขึ้นทุกครั้ง ขอขมานี่ก็เหมือนกันเนี่ยเบาไปเรื่อยๆโปร่งโล่งไปเรื่อยสว่างเจิดจ้าไปเรื่อยๆอโหสิกรรมอ่ะ ปลงอาบัติ ทำไมปลงทุกวันน่ะก็มันกรรมทุกวันก็ปลงทุกวันอืม แล้วไหนอดีตอีกที่มันไม่ค่อยได้ปลงมาเลยมีแต่กรรมมาเรื่อยๆเลย สั่งสมมาเยอะอ่ะมันเยอะแล้วปลงทุกวัน กายกรรมทุกวันเนี่ยวจีกรรมทุกวันเนี่ย มโนกรรมก็ทุกวันเนี่ย กรรมดีกรรมไม่ดี ปลงทุกวันเนี่ย ปลงของเก่าปลงของใหม่ปลงเรื่อยๆปลงทุกวัน ข้างใหรอ คิดไม่เหมาะให้ควรขึ้นมาก็โหสิกามราคะอ่อนๆโหสิกามราคะแก่ๆโหสิ ทนไม่ไหวเราโหสิ เข้าไปข้างในโทสะเหรอปฏิฆะเหรอไม่ชอบขุ่นใจโหสิ อคติหงุดหงิดอโหสิ ล้างเข้าไปเลยในอารมณ์นั้นอโหสิเข้าไปในอารมณ์นั้นเลย ลูกก็ปองอ่ะปองกรรมปองอารมณ์กรรมในจิตของลูกเอง ต่อไปอารมณ์วิบากทั้งหลายนี่มันหมดหมดกำลังไปเองลูกไม่มีกำลัง ที่จะทำให้เกิดสมุทัยใหม่ได้ อารมณ์วิบากทั้งหลายมันจะหมดกำลังไปทางจิตมันจะไม่ทำให้เกิดเหตุใหม่ขึ้นมาอีก ชอบไม่ชอบก็โหสิหมดแหละชอบก็กรรม ไม่ชอบก็กรรม มันไม่ใช่ธาตุบริสุทธิ์ พอใจก็กรรมไม่พอใจก็กรรมมันไม่ใช่ธาตุบริสุทธิ์เป็นอารมณ์กรรมหมด โหสิ ที่ธาตุมันไม่บริสุทธิ์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกี่ยวข้องกับสรรพสิ่งก็เกี่ยวข้องแบบธาตุไม่บริสุทธิ์จิตไม่บริสุทธิ์ก็ไม่ดีเกิดกรรมอีก หลงนินทาไปแล้วเหรอโหสิ จะนินทาจะสรรเสริญมันก็อารมณ์กรรมเท่านั้นแหละลูก มันไม่ใช่สิ่งบริสุทธิ์ สรรเสริญได้ก็นินทาได้นินทาได้ก็สรรเสริญได้สรุปแล้วก็มายาอารมณ์เท่านั้นลูก ยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเดิม โอ้โหสิ เราปองกรรมไปเลยปองไปเรื่อยๆปองกรรม มันก็วางเองว่างเองคลี่คลายเองทั้งหมด ไม่หนักตัวไม่หนักจิตไปเอง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อโหสิอโหสิทุกๆกรณียกรรมค่ะโส